รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เถ้าฮงไถ่คือสถานที่ความเป็นไทยและศิลปะเซรามิกผสานกันอย่างลงตัว ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงโรงงาน แต่เป็นบ้านของศิลปินที่บรรจงสร้างสรรค์งานปั้นด้วยหัวใจ ทุกชิ้นงานที่ออกมาจากเถ้าฮงไถ่เต็มไปด้วยความหมาย เป็นผลผลิตจากความทุ่มเทและความภูมิใจในฝีมือที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น เถ้าฮงไถ่คือมรดกที่เล่าเรื่องราวของความรักในศิลปะและความตั้งใจในการรักษา และพัฒนาวัฒนธรรมการปั้นของไทยให้คงอยู่ต่อไป
ผมชื่อพงศักดิ์สุภานิชวรพาสปัจจุบันก็คือเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของโรงงานเถ้าฮงไถ่ โดยชื่อของเถ้าฮงไถ่จริงๆก็คือมาจากชื่ออากง เท่าก็คือเถาชื่อภาษาจีนหมายถึงว่าเกี่ยวกับการเผาดินเผาฮงก็คือนายซ่งฮงแซ่เตีย ไทยก็คือประเทศไทยก็คือนายซ่งฮงทำกิจการเกี่ยวกับการเผาที่เมืองไทย สมัยก่อนคนจีนนะอพยพ มาจากเมืองซัวเถาสมัยนั้นก็คือมาจากเรือสำเภาหลังจากที่อากงผมเนี่ยมาเจอแหล่งดินของราชบุรีนะก็เริ่มมาตั้งโรงงานเป็นโรงแรกของราชบุรี ราชบุรีที่เป็นโรงแรกแล้วก็เป็นโรงผลิตโอ่งมังกรเพราะว่าอันดับแรกก็คือมีแหล่งดิน
ดินราชบุรีมีความพิเศษเฉพาะตัวที่ทำให้เหมาะสำหรับการปั้นอย่างมาก มีความเหนียวและเนื้อละเอียด ซึ่งทำให้สามารถขึ้นรูปได้อย่างประณีตและทนทาน เมื่อดินราชบุรีถูกนำมาปั้นเป็นโอ่ง จะให้ผิวสัมผัสที่เรียบเนียนและสีสันที่อบอุ่น โดยนำไปเผาในอุณหภูมิที่เหมาะสม จะทำให้ดินชนิดนี้แข็งแกร่งอย่างยิ่ง ทำให้โอ่งที่ผลิตออกมาสามารถทนต่อการใช้งานได้ยาวนาน ดินราชบุรีจึงไม่ใช่แค่ส่วนประกอบธรรมชาติ แต่เป็นส่วนสำคัญที่สร้างสรรค์งานศิลปะที่มีชีวิต เป็นการนำเอาความสมบูรณ์ของแผ่นดินมาผสมผสานกับฝีมือช่างอย่างลงตัว
สมัยก่อนการเดินทางทั้งหมดเนี่ยโดยอาศัยแม่น้ำช่วงแรกเลยอากงผมเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมแล้วปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยมีคนเอาดินของราชบุรีเนี่ยไปให้ทดสอบก็ไปลองเผาปรากฏว่าเผาแล้วก็เฮ้ยสามารถทำเป็นภาชนะเก็บน้ำได้ซึ่งจริงๆแต่เดิมเลยเนี่ยโอ่งมังกรเนี่ย แหล่งต้นฉบับก็คือมาจากเมืองจีน มากับเรือสำเภาที่ว่าใส่ของหมักดองใส่เต้าหู้ยี้ใส่ทั้งหลายเนี่ยก็คือใส่มาแล้วก็จะมีฝาปิดมีซีลปิดแล้วก็ถึงเวลามาปุ๊บก็มาขายพร้อมของหมักดองแต่ว่าหลังจากของหมักดองที่ใช้หมดปรากฏว่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามริมน้ำเนี่ยก็ปรากฏว่าเฮ้ยโอ่งน้ำเนี่ยเป็นภาชนะที่ดีเก็บน้ำได้เก็บน้ำได้นานและทำให้น้ำเย็นก็จะดีกว่าภาชนะของชาวบ้านที่เมื่อก่อนทำเป็นพวกไม้พวกตะกร้าน้ำพวกอะไรที่เป็นทำจากไม้ ก็เป็นโอ่งมังกร
โอ่งมังกรไม่ได้มีดีแค่การเก็บน้ำแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความโชคดี ลวดลายมังกรที่วาดด้วยความประณีตบนโอ่งไม่เพียงแต่ทำให้มันงดงามแต่ยังเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งมังกรเป็นสัญลักษณ์ของพลังและความอุดมสมบูรณ์ทำให้โอ่งมังกรเป็นที่นิยมใช้ไม่เพียงแค่ในบ้านเพื่อการใช้งานทั่วไปแต่ยังเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลความนิยมของโอ่งมังกร จึงมาจากทั้งความเชื่อในความเป็นมงคล และคุณค่าที่มากกว่าการเป็นภาชนะเก็บน้ำทั่วไป
โอ่งก็คือจริงๆก็เรียกว่าก็ทำมาจากของเมืองจีนแล้วเราก็มาเลียนแบบของจีนเพียงแต่ว่ารูปร่างอาจจะไม่ได้เหมือนกันทีเดียวมันก็มีขนาด3ปี๊บ4ปี๊บ5ปี๊บ6ปี๊บ7ปี๊บแต่หลักๆที่ขายดีก็คือโอ่ง7ปี๊บ7ปี๊บก็คือปี๊บปกตินี่แหละปี๊บน้ำแต่ว่าเราตักใส่โอ่งได้7ปี๊บเขาก็เลยเรียกโอ่ง7ปี๊บ ที่เป็นมังกรเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยของจีนโบราณที่มาเนี่ยก็เป็นรูปมังกรแต่จริงๆมีหลายรูปไม่ใช่ว่าโอ่งมังกรอย่างเดียวก็มีต้นไม้มีดอกบัวมีดอกไม้มีรูปนก รูปหงส์รูปต่างๆเพียงแต่ว่า มังกรเนี่ยของจีนเนี่ยเหมือนกับเป็นสัตว์สูงสัตว์ของจักรพรรดิแล้วพอมีมังกรอยู่กับโอ่งคนก็รู้สึกว่าดีเป็นสัตว์คุ้มครอง สมัยโบราณปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่โรงนี้ผลิตได้ทุกคนก็ผลิตเหมือนกันจาก1โรง2โรง4โรงก็เป็น10โรงและเยอะที่สุดก็40กว่าโรง แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือทำสินค้าเหมือนกัน สินค้าเหมือนกันก็คือมีโอ่งมังกรมีไหน้ำปลาไหน้ำปลาผลิตปุ๊บเราก็จะส่งโรงงานที่แม่กลองเพราะว่าแม่กลองเนี่ยเขาจะมีปลาเยอะเขาก็จะเอาพวกปลาเนี่ยมาหมักทำน้ำปลาแล้วก็จะสั่งของจากราชบุรีส่งเข้าไปแต่ว่าหลังจากที่โรงงานที่เยอะขึ้นเนี่ยการแข่งขันทางการตลาดก็สูงมาก แต่ว่าต้นทุนการผลิตค่าดินค่าคนงานค่าฟืนค่าทุกอย่างเนี่ยไม่สามารถขึ้นได้แต่โอ่งเนี่ยไม่สามารถขึ้นราคาได้ ไหน้ำปลาไม่สามารถขึ้นราคาได้แต่ว่าความแตกต่างของสินค้าจริงๆสมัยโบราณแทบไม่มี ก็คือใส่น้ำไม่รั่วทุกคนซื้อเพียงแต่ขอให้คุณถูกกว่า ในความแตกต่างในปัจจุบันจังกักการแข่งขันที่สูงเนี่ยเราก็ต้องดิ้นรนหาสินค้าเพื่อที่ว่าตัวเราจะทำยังไงให้อยู่รอด สินค้าโอ่งไหน้ำปลาเราไม่ได้แข่งขันกันเองละ สินค้าอย่างอื่นมาทดแทนแล้วก็โรงโอ่งปัจจุบันที่อยู่ไม่ได้เนี่ยก็คือเพราะมีความเจริญที่เข้ามาก็คือมีถังพลาสติกเข้ามา ถังพลาสติกเข้ามาที่ทดแทนการใช้ของโอ่งคุณมีภาชนะอย่างอื่นที่ว่าสามารถถูกกว่าดีกว่าบรรจุได้ดีกว่าเร็วกว่า ฉะนั้นไอ้ความจำเป็นของโอ่งไหน้ำปลาก็หมดไป ฉะนั้นทำยังไงให้โรงงานอยู่รอดได้ก็คือ ต้องทำสินค้าให้แตกต่างจากคนอื่น หลังจากการแข่งขันที่สูงมากเนี่ยสมัยถ้าย้อนกลับไป30ปีที่แล้วอ่ะโรงงานผมจริงๆเนี่ยอยู่มาประมาณ 8-90 ปีแล้วซึ่งช่วงนั้นการแข่งขันทางการตลาดเนี่ยสูงมากโอ่งมังกรไหน้ำปลาเริ่มอยู่ไม่ไหวแล้วเริ่มเลี้ยงคนงานไม่ได้แล้วสินค้าขายได้แต่ว่าโดยราคาเพิ่มไม่มีก็เริ่มมาทำอย่างอื่นสมัยนั้นเนี่ยบอนไซเนี่ยบูมมากต้นไม้บอนไซและต้นไม้ที่มีราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าบอนไซเนี่ย คือมันจะมีความใหญ่ความกว้างของตัวกระถางเพื่อที่จะยังไงให้ไปใส่แล้วว่าบอนไซเนี่ยมันถึงจะสวยซึ่งสินค้าพวกนี้ เรียกว่าเป็นสินค้าพิเศษ พิเศษก็คือมันเฉพาะตัวสำหรับลูกค้าที่ชอบก็กลายเป็นว่า โอ่งมังกรขายได้ไหน้ำปลาขายได้แต่มูลค่าเพิ่มไม่มีแต่ว่าเราเอาสินค้าพิเศษพวกนี้ ที่พอลูกค้าสั่งปุ๊บเราไม่ต้องไปรอขาย ทำเสร็จปุ๊บบอกเสร็จแล้วเราสามารถส่งให้ลูกค้าได้เลยหลังจากที่ลูกค้าเขารู้ว่าเอ้ยที่นี่เริ่มสั่งทำเขาก็เริ่มมาสั่งออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์แล้วลูกค้าแต่ละคนคราวนี้ก็เริ่มชอบสินค้าไม่เหมือนกันนะฮะก็เริ่มแปลกมีไอเดียหลายๆอย่างเข้ามา คราวนี้มันก็เลยค่อนข้างหลากหลายมันก็เหมือนกับเป็นงานลายมืองานหัตถกรรมที่เขาสั่ง ผมมาเกิดในโรงงานเกิดและโตวิ่งเล่นมาตั้งแต่เด็กคือจริงๆไม่ได้เรียนจบมาโดยตรงทางเซรามิกแต่ว่าก็เห็นขบวนการเห็นทุกอย่างเห็นวิธีการทำงานการปั้นการเตรียมดินการเผาการเคลือบซึ่งสมัยก่อนก็จะเป็นพวกไหน้ำปลาซึ่งจะต้องมีการผูกหวายมีการเข้าเตามีการใส่ฟืนซึ่งเราก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการทำงานแต่ว่าเราก็จะไปดูคนทำงานเราก็ไปช่วยเขาใส่ฟืนเราก็ต้องเริ่มเข้าใจการระบบการทำงานของกระบวนการปั้นดินเผา และท้ายที่สุดก็คือหลังจากเรียนจบแล้วก็กลับมาทำงาน นะแล้วก็มาทำกับลูกพี่ลูกน้องอีกคนซึ่งเขาไปจบเกี่ยวกับเซรามิกอาร์ตโดยตรงคราวนี้มันก็เลยเริ่มมีสีสันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็คนที่เข้ามาดูเนี่ยความต้องการสินค้าเนี่ยไม่เหมือนกันหลังจากที่เห็นให้ทำสีแบบนี้ได้ จากโอ่งที่วางกระจกแล้วทำเป็นโต๊ะได้ก็เลยถามว่าทำเป็นโต๊ะเลยได้ไหมทำเป็นเก้าอี้เลยได้ไหมหลังจากที่ทำเป็นโต๊ะทำเป็นเก้าอี้ลูกค้าฝรั่งหรืออะไรมาหรือเข้ามาเปลี่ยนแบบอีกได้ไหมเขาขอแบบเพิ่มเขาขอสีเพิ่ม มันก็เลยทำให้เป็นรูปแบบที่ค่อนข้างหลากหลาย